ครับปัญหาของเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับที่มีอยู่ ในแปลงเกษตรของเกษตรกรนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรจะจัดการโดยการเผาซึ่งทำให้เกิดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนอกจากนั้นยังทำให้เกิดปัญหาก๊าซเรือนกระจกนะครับที่ทำให้เกิดโลกร้อนด้วยนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้มีนวัตกรรมองค์ความรู้ด้านการเกษตรซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาเศษวัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้ได้โดยการนำเศษวัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้เนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองซึ่งเป็นวิธีการที่ง่ายต้นทุนต่ำแล้วก็ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพดีครับ วัสดุที่ใช้ในการทำปุ๋ยหมักนะครับจะมีสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเศษพืชนะครับอย่างเช่นใบไม้ฟางข้าวเศษข้าวโพดต้นข้าวโพดนะครับต้นพริกเศษผักนะครับเศษวัสดุเหล่านี้จะเป็นแห้งหรือสดก็ได้นะครับส่วนที่สองจะเป็นมูลสัตว์นะครับอย่างเช่นมูลโคมูลกระบือมูลไก่เป็นต้นนะครับ ครับสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองนะครับมีวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราจะนำเศษพืชสามส่วนนะครับแล้วก็มูลสัตว์หนึ่งส่วนโดยปริมาตรนะครับเราจะทำการนำเศษพืชมาโรยเป็นชั้นนะครับให้มีความหนาประมาณสิบเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างของกองปุ๋ยนะครับจะอยู่ประมาณ สองจุดห้า เมตรแล้วก็ชั้นต่อมานะครับเราจะนำมูลสัตว์หนึ่งส่วนโรยทับข้างบนนะครับแล้วจะทำการรดน้ำ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำชั้นที่สองต่อไปก็คือใช้เศษพืชสามส่วนเหมือนเดิมโรยสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็เอามูลสัตว์ทับอีกหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็รดน้ำเราจะสลับชั้นเศษพืชกับมูลสัตว์เนี่ยไปเรื่อยๆจนกองปุ๋ยสูงประมาณเมตรครึ่งนะครับลักษณะของกองปุ๋ยจะกว้างสองเมตรครึ่งสูงเมตรครึ่งแล้วก็จะยาวแล้วแต่วัสดุที่เรามีนะครับ ลักษณะของกองปุ๋ยจะเป็นทรงสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับตอนเราขึ้นกองปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่ทำการเหยียบกองปุ๋ยให้แน่นนะครับเราจะให้กองปุ๋ยมันมีความโปร่งตามธรรมชาติหลังจากขึ้นกองปุ๋ยเสร็จแล้วเกษตรกรจะไม่ต้องพลิกกลับกองปุ๋ยให้เปลืองแรงงานแล้วนะครับก็จะมีแค่เจาะรูเติมน้ำนะครับซึ่งจะทำการเติมน้ำเนี่ยทุกๆสิบวันนะครับโดยจะเจาะรูลงไปที่กลางกองปุ๋ยแล้วก็เอาน้ำกรอกตามลงไปในรูรูแต่ละรูเราจะเจาะห่างกันประมาณสี่สิบเซน นะครับ อันนี้จะทำทุก สิบ วัน ขั้นตอนที่สอง คือการรดน้ำที่ผิวนะครับ อันนี้เราจะรดน้ำทุกวันนะครับ หรือ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งนะครับ แต่ฤดูฝนขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำฉีดพรมที่กองปุ๋ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะหมักปุ๋ยทั้งหมดอยู่ หกสิบ วันนะครับ พอครบ หกสิบ วันเนี่ยเศษพืชที่เราหมักไว้กับมูลสัตว์ก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาปุ๋ยไปตากแดดหรือผึ่งในที่ร่มนะครับ ให้ปุ๋ยพอแห้งหมาด แล้วก็เกษตรกรสามารถนำปุ๋ยพวกนั้นเนี่ยไปใช้เพื่อการเกษตรแล้วก็ลดต้นทุน หรืออาจจะไปต่อยอดขายในเชิงพาณิชย์ได้ครับ นอกจากการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกองแบบกองใหญ่แล้วนะครับ เกษตรกรสามารถประยุกต์ใช้หลักการการทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกองเนี่ยมาทำกับวงตาข่ายขนาดเล็กสำหรับจัดการเศษใบไม้เศษวัสดุเหลือทิ้งในครัวเรือนได้นะครับ ซึ่งมีหลักการของการหมักปุ๋ยเนี่ยเหมือนกับกองใหญ่นะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ที่ขายตามท้องตลาดนะครับ จะมีราคากิโลกรัมละประมาณ สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเกษตรกรทำปุ๋ยตามสูตรของ Maejo ต้นทุนการผลิตจะอยู่กิโลกรัมละประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ ซึ่งเกษตรกรสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้นะครับ รวมถึงสามารถนำไปต่อยอดขายเชิงพาณิชย์ได้เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ครับผม การทำปุ๋ยแบบไม่พลิกกลับกองของ Maejo นะครับ เราเริ่มทำวิจัยตั้งแต่ปี สี่ห้า ซึ่งตอนนี้เกษตรกรหลายพื้นที่นะครับ ได้เอาวิธีการทำปุ๋ยของเราเนี่ยไปทำแล้วก็ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่นะครับ ซึ่งหากเกษตรกรท่านใดมีความสนใจเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อมายังคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัย Maejo หรือที่เพจ Facebook แลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักวิศวกรรม Maejo ครับ